ถักตุ๊กตาขนแกะ fail ที่คุณแทบเดาไม่ออกว่าต้นฉบับจริงๆแล้วมันคืออะไร สวัสดีทุกคนครับผมอยู่กับผมจิมสุริยะคืออย่างนี้นะทุกคนที่โรงเรียนของฝรั่งเนี่ยเขาจะมีเป็นวิชางานหัตถการต้องซื้อพวกนี้มาทำให้เป็นหน้าตาต่างๆแล้วเวลามันทำออกมามันก็มีคนเพิ่งฝึกทำมันก็เลยไม่สวยขนาดนั้นจะคาดหวังจากสิ่งที่เราเคยเห็นว่ามันต้องออกมาเป็นตัวที่น่ารักอย่างแน่นอนแล้วคุณก็จะผิดหวังพบกับความเป็นจริงเกี่ยวกับภาพที่เรากำลังจะมาให้ดูกันนะลองไปดูภาพแรกแคปชั่นเขาบอกว่ามันคือแมวนี่คือน้องแมวเหมียวสุดแสนน่ารักลายข้างบนเนี่ยพอจะดูว่าเป็นแมวได้แบบเออแมวจะเป็นลายสลิดสลิดใช่ไหมสุนัขจิ้งจอก red fox รูปร่างหลักเนี่ยดูตลกแล้วอะแต่ดูตัวที่เขาทำออกมาสิ <laughs> ทำไมสุนัขตัวยาวจังแล้วหางก็ยาวยาวสิ่งที่คิดชิบะอินุแต่พอได้มาชิหายแล้วนี่มังอะไรกันเนี่ย <laughs> กำลังแลบลิ้นน่ารักเลยฝั่งซ้ายน้องแมวฝั่งขวาก็น้องแมว <laughs> ชัดเลยความเชื่อที่ว่าแมวเป็นเอเลี่ยนถึงชอบทำอะไรแปลกๆน่ะมันคือเรื่องจริงนะกระต่ายห้อยโหนน่ารักดูปากสิกำลังยิ้มในความเป็นจริงก็คืออ้าแขนอ้าขาแล้วกับว่าอย่ามาทำร้ายฉันเลย <laughs> ฉันยอมแล้วปล่อยฉันไปเถอะเพราะจริงๆมันมาเป็นก้อนแบบนี้คืออยากจะเป็นฝั่งซ้ายแต่สิ่งที่เขาให้มามีแค่ฝั่งขวาเท่านั้นก้อนขนแกะที่ย้อมสีมาแล้ว สองสาม อันดูตุ๊กตาหมีตัวนี้สิ <laughs> หมดแล้วซึ่งความน่ารักมันตัดได้ก็ตัดเถอะพี่ไม่จำเป็นต้องเอาทุกส่วนของมันมาใช้เว้ยเวลามันเหลือเยอะๆเนี่ยเขาอาจจะอยากให้พี่ย้ำหลายๆครั้งให้มันแน่นๆนี่ตัวอะไรทุกคนผมเดาว่ามันคือกระต่ายมาก่อนเว้ยมีคุณคนเดียวเท่านั้นที่จะเป็นเจ้าของสัตว์ตัวนี้ได้สัตว์หายากน้องแมวเมียวเมียว <laughs> เหมือนซูชิที่คนปั้นไม่เสร็จแล้วมาวางหลังจากนั้นเอามายองเนสราดฝั่งซ้ายแรคคูนฝั่งขวาอะไร <laughs> ตัวไรเนี่ยมีผ้าพันคอด้วยหรอเหมือนโจรเลยอะจริงๆนะฝั่งซ้ายน้องหมูตัวนั้นน่ารักฝั่งขวากลายเป็นพี่หมูตัวโตตามันไม่เหมือนไงทุกคนและจะทำให้ได้อย่างฝั่งซ้ายเนี่ยไม่ใช่คนที่มือใหม่แน่นอนตัวอะไรอะหมาเหรอกวางแพะหมาลองคอมเมนต์ดูครับว่าตัวอะไรแพนกวินถามจริง <laughs> หรือว่านกฮูกผสมตุ๊กตาไล่ฝนประทานโทษมันเหมือนนกที่เป็นขโมยอีกรอบหนึ่งอะพร้อมแล้วออกบินไปขโมยของบ้านคุณ <laughs> อัลลาปากก้าใช่แล้วผมเอง <laughs> ทำไมหน้าฝั่งขวามันยิ้มเลยแต่หน้าฝั่งซ้ายมันดูบึ้งซะเหลือเกินไม่เป็นไรนะน้องเกิดมาชาติหน้าขอให้เป็นอัลลาปาก้าที่แท้จริง อะไร detail ครบใช้ได้รูปทรงคล้ายๆแต่ว่าต้องมองแบบเบลอๆต้องถอดแว่นมองแล้วแบบเออไม่อยากมองชัดเลยเพราะมันไม่ใช่ความเป็นจริงน่าจะมาจาก Angry Bird Angry Bird <laughs> ในชีวิตจริงก็จะเป็นแบบนี้แหละครับคุณจะชอบหรือเปล่ามันคือกระต่ายใช่ไหม <laughs> กำลังสงสัยกับตัวเองอยู่อัลลาปาก้าดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น <laughs> อย่างน้อยก็พยายามจะเป็นอัลลาปาก้ามากขึ้นนกแก้วมาแล้วจ้า เออ <laughs> ผมรู้สึกผิดกับนกอะ <laughs> น้องมีความสุขใช่ไหมลูก ถ้าหนูมีความสุขก็โอเค น้องแมวตัวยาวเลยจ้ะ บอกแล้วใช่ไหมจะให้แมวโดดเยอะ เพราะว่ากระดูกสันหลังมันจะยาว อันนี้ผมพูดเรื่องจริงนะทุกคน โลมาเหรอเนี่ย นอนน้อยหรือเปล่า ได้นอนบ้างไหม ว่ายน้ำอย่างเดียวสิท่า ไปนอนซะนะ หน้าตาน่ากลัวจังเลย โอ้ขอโทษครับ ที่เท่มาก <laughs> นี่มันตัวที่อยู่ในเรื่อง My Hero หรือเปล่า ใช่ นายใช่แน่ๆ นี่คือหมูในภาพ และนี่คือหมูที่ฉันได้ ตัวยาวเลย ทรงวงลีนี่ทำยากมากเลยเนาะ สู้ๆนะ แพนกวินโอ้ จากหนังการ์ตูนที่สุดแสนน่ารักกลายเป็นการ์ตูนสุดแสน dark ที่จะทำให้เด็กๆฝันร้ายอะทุกคน เฮ้ย นี่ใกล้แล้วน่ารักแล้ว เอาจริงถ้าไม่เห็นแบบเอามาเปรียบเทียบอะนี่ถือว่าดีเลยนะ ลองดูอันที่สมจริงอีกสักอันนึงนะครับผมให้ดู เนี่ยทุกคนดูสิ มันไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำได้นะครับ นี่คือระดับ Beyonder หรือว่าคนที่เขา genius จริงๆนะเขาถึงทำได้ น่ารักด้วย ตาโตมาก สุนัขจิ้งจอก อันนี้ไม่ใช่แบบฝึกทำแล้วนะ เป็นกระต่าย ดูสิ มันเหมือนจริงขนาดไหน meerkat อย่างเงี้ย น้องลิง ทุกคนจากเป็นคนที่ไม่ชอบลิงอ่ะ คุณมาเห็นภาพนี้คุณรู้สึกไงครับ ผมก็ไม่ชอบเหมือนเดิมแหละครับ เพราะว่ามันซน แล้วก็นี่คืออะไร <laughs> โอ้ นี่ขนาดปกติมันไม่มีขนนะครับ แล้วยังรู้สึกว่า เออว่ามันสมจริงมากเลยอะแล้วก็ตัวสุดท้าย ผมไม่รู้ว่าคืออะไร อาจจะเป็นหนูยักษ์ไหม แต่ว่าผมก็ไม่ชอบอยู่ดี <laughs> เอาเป็นว่านั่นแหละครับ ยังไงก็ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดทุกอย่างให้กับเรา แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า รักทุกคนเหมือนเดิม ใครเคยทำฝากคอมเมนต์มานะครับ